สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่ 26 มกราคม เรื่องที่ 1 วิเคราะห์เจาะลึกงบ 410 ล้านปอนด์ที่สูญเปล่าเมื่ออาร์เนอ สล็อตสอบตกวิชาพรีเมียร์ลีกและความล้มเหลวจากดีล 65 ล้านปอนด์ เรื่องที่ 2 อาร์เนอ สล็อตหลุดปากสัญญาลับ FSG ท่ามกลางวิกฤตหงแดงตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสั่นคลอน เรื่องที่ 3 ฮอตเดียวสล็อตเตอร์แบ็กขีดเส้นตายอนาคต หงแดงขยับใกล้ชิดลุ้นกระชากประกหลังท็อปฟอร์ม เรื่องที่ 4 หงแดงเอาจริงลิเวอร์พูลมั่นใจปิดดีลคว้าอดัมวอร์ตันเสริมทัพก่อนเส้นตายมกราคมนี้ เรื่องที่ 5 เอเลียตคืนถิ่นฟูลัมเปิดฉากเจรจากับลิเวอร์พูลหวังดึงศิษย์เก่ากู้อนาคตซัมเมอร์นี้ เรื่องที่ 6 ฮอตเดียวหงแดงจ้องฉกอาคันจีอุดรอยรั่วล้างแค้นเรือใบที่ปาดหน้าเค้กเกฮีสัญญาณเตือนภัยคุกคามอาร์เนอ สล็อตและเรื่องสุดท้าย หายนะระดับพันล้านเมื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกำลังหลุดมือและเดิมพันมหาศาลของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวรอบเย็นนะครับประจำวันที่ 26 มกราคมนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแฟนๆอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับโดยผมแอดมินเม้งและทีมงานชายผู้บ้าคลั่งนำไปเสิร์ฟถึงกับมือเองเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นสื่อจากทางด้านของแอนฟิลด์วัตนะครับ เอเลียขึ้นทีนะครับฟูลแลมเปิดฉากเจอจานลิเวอร์พูลหวังดึงศิษย์เก่ากู้อนาคตซัมเมอร์ ที่ลอนดอนนะครับอนาคตของแข้งพรสวรรค์ระดับ Expression นะครับอย่างฮาวิเอเลียตกำลังถึงจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับล่าสุดมีรายงานมาว่าเจ้าสัวน้อยฟูลแลมพร้อมอ้าแขนรับลูกหม้อคนสกันกับคืนสู่คาเวนคอตเทตหลังสถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลและวิลล่าเดินทางมาถึงทางตัน เหยื่อการยกเครื่องทีม 450 ล้านปอนด์ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตนะครับลิเวอร์พูลทุ่มงบมหาศาลกว่า 410 ล้านปอนด์เพื่อปฏิวัติขุมกำลังแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นดาบสองคม เมื่อผลงานทีมดิ่งลงอย่างน่าใจหายและการที่เอเลียตถูกเมินและถูกปล่อยตัวออกไปกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดในการบริหารจัดการขุมกำลังที่แฟนบอลเริ่มตั้งคำถาม จากความหวังสู่อุปสรรคที่วิลล่าพาร์ค การถูกส่งตัวไปให้กับวิลล่ายืมตัวไปใช้งานเพื่อโอกาสติดทัพสิงโตคำรามอังกฤษเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกกลับไม่เป็นไปตามแผนนะครับแม้จะเริ่มต้นได้ดีภายใต้การคุมทัพของอูไนเอเมรี่แต่การเบียดตำแหน่งกับมอร์แกนโรเจอร์และโอลิวัสกินที่ฟอร์มร้อนแรงทำให้เอเลียต ถูกลดบทบาทจนกลายเป็นส่วนเกินของทีมชุดใหญ่ เปิดดีลซัมเมอร์ลูกหม้อที่ฟูลแลมต้องการ ทีมทอล์กนะครับยืนยันว่าฟูลแลมได้เปิดฉากเจรจาอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลแล้ว ข้อจำกัดทางกฎเอเลียตไม่สามารถย้ายได้ในตลาดหน้าหนาวเนื่องจากลงเล่นให้กับ2สโมสรในซีซั่นเดียว เป้าหมายหลักเป็นการวางรากฐานเพื่อดึงตัวกลับแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะฮะ มุมมองวิเคราะห์นะครับความผิดพลาดของสล็อตในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเอเลียตคือเด็กปั้นคนโปรดที่เปี่ยมไปด้วยความสารพัดประโยชน์แม้ปัจจุบันหงแดงจะมีโซบอสไลหรือเวียตแต่การขาดแข้ง DNA ของสโมสรและเล่นได้หลากหลายตำแหน่งอย่างเอเลียตอาจเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปในวันที่ทีมฟอร์มหลุด เมื่อถ้วยรางวัลยังไร้คำตอบแต่อนาคตแข้งพรสวรรค์กำลังจะหลุดมือนี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลและอาร์เนอ สล็อตว่าจะยอมเสียเพชรเม็ดนี้กลับไปให้กับคู่แข่งในลอนดอนหรือไม่นะฮะ เฮ้ยซื้อมากอะทั้งยากโอ้ยบักสล็อตเอ่ยเฮ็ดมั่วไปเบิดตอนยุคเจอเก้งคล็อปนะครับดาวรุ่งแจ้งเกิดโอ้ยแบบตั้งหลายพี่น้องเอ่ยขายก็ได้ราคาเฮ็ดก็ได้ทำกำไรมายุคบักสล็อตใจแต่เงินปั้นก็บ่เป็นโอ้ยบ่ให้โอกาสเขาลงจังสีมึงสิเอาไว้อยู่บ่บอร์ดบริหารเอ่ยแห่งปล่อยเฮ็ดทำทีมไปก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องไม่ได้เจ๊งกับเจ๊งโอ้ยกูละเมื่อยอีหลีจักแม่นแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะฮะเป็นสื่อจากทางด้านของทีมทอล์กนะครับ ฮอตเดียวหงแดงจ้องฉกอาคันจีอุดรอรั่วหลังแขนระบายที่ปาดหน้าเค้กเกฮีสัญญาณเตือนภัยคุกคามอาร์เนอร์สล็อต ที่ลิเวอร์พูลนะครับตลาดการซื้อขายนักเตะลุกเป็นไฟเมื่อลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตตกเป็นข่าวเตรียมเดินหมากสุดช็อกโดยการดึงตัวมานูเอลอาคันจีประกันหลังระดับพระการเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งหวังกลบความผิดหวังหลังโดนคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนซิตี้หยามหน้าในดิวมาร์เกฮี ช้ำใจโดนปาดหน้าดิวเกฮีที่กลายเป็นแผลสดลิเวอร์พูลต้องกลืนเลือดหลังพลาดตัวมาร์เกฮีไปอย่างน่าเจ็บใจทั้งที่เคยเกือบปิดดีลได้ที่ราคา 35 ล้านปอนด์แต่กลับโดนแมนซิตี้ปาดหน้าคว้าตัวไปครองในเดือนนี้ด้วยราคาเพียง 20 ล้านปอนด์บวก add-on ความผิดพลาดครั้งนี้บีบให้หงแดงต้องเปิดปฏิบัติการล่าเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ทันที อาคันจีของขวัญอันล้ำค่าที่รอการพิสูจน์สเตฟานองโชนะครับตำนานประกันหลังลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นให้ทีมคว้าตัวอาคันจีแข้งที่ครั้งหนึ่งเป๊ป กัวเดียล่าเคยนิยามว่าของขวัญจากพระเจ้าเขาเร็วเขาแกร่งและที่สำคัญคือฉลาดเป็นกรดอาคันจีคือจิ๊กซอว์ที่พร้อมใช้งานในทันทีไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกนี่คือดีลที่ perfect ที่สุดในนาทีนี้องโชระบุผ่านเดลี่สตาร์ สัญญาณพายุในแอนฟิลด์ล้างบาง 5 สตาร์เก้าอี้กุนซือเริ่มร้อนไม่ใช่แค่แนวรับที่กำลังสั่นคลอนนะครับแต่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับการผ่าตัดทีมครั้งมโหฬาร 5แข้งคีแมนทั้งซาร่าโกนาเต้โกเมสเคียซ่าและโรเบอร์สันที่มีข่าวพัวพันกับสเปอร์สแวลอำลาเทียม ส่งความกดดันพุ่งตรงไปที่อาร์เนอร์สล็อตและมีรายงานลับว่าสโมสรเริ่มเปิดฉากเจรจาคุยกับตัวแทนของชาบีอลอนโซยอดกุนซือน้องหอมเพื่อเตรียมแผนสำรองหากผลงานไม่กระเตื้องนะฮะ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของเดฟคอปนะครับ ด่วนหงแดงเอาจริงนะครับลิเวอร์พูลมั่นใจปิดดีลคว้าอาดัมวอร์ตันเสริมทัพก่อนเส้นตายมกราคมนี้ หงแดงเปิดโหมดล่าสังหาร ลิเวอร์พูลรุกหนักนะครับหวังปิดดีลอดัมวอร์ตัน80ล้านปอนด์ก่อนเส้นตายมกราคม ที่เมืองซิไซนะครับลิเวอร์พูลเตรียมเขย่าตลาดการขายหน้าหนาวให้สั่นสะเทือน ล่าสุดมีรายงานยืนยันว่าหงแดงตัดสินใจเดินเครื่องเต็มสูบเพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันเพชรเม็ดงามจากคริสตัลพาเลซมาประดับแอนฟิลด์ให้ทันก่อนตลาดปิดทำการ ปฏิบัติการชิงตัวนิวบุสเกตท่ามกลางความเงียบเหงาในตลาดมกรานะครับและกระแสข่าวการย้ายทีมของแอนดรูโรเบอร์สันบอร์ดบริหาร FSG เตรียมมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับอาร์เนอร์สล็อตด้วยการล็อกเป้ามิดฟิลด์ในวัย 21 ปีเจ้าของฉายานิวบุสเกตผู้ที่ถูกยกย่องว่ามีความเยือกเย็นและวิสัยทัศน์การคุมเกมที่เหนือชั้นที่สุดในรุ่นเดียวกัน ไฮไลท์สำคัญของดีลนี้ค่าตัวสถิติรายงานจากเดฟคัพนะครับระบุลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มงบสูงถึง 80 ล้านปอนด์เพื่อปิดจ็อบในทันที ปาหน้ายักษ์ใหญ่นี่คือการประกาศสงครามตลาดนักเตะกับทั้งแมนยูและเรอัลมาดริดที่จ้องจะคว้าตัวดาวเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกัน ไม่ต้องรอซัมเมอร์ลิเวอร์พูลต้องการตัวละครลับรายนี้เข้ามาปรับตัวกับระบบทีมทันทีเพื่อเป็นแกนหลักในการลุ้นแชมป์ระยะยาว ทำไมต้องเป็นอดัมวอร์ตันในตอนนี้ ในวันนี้แผงมิดฟิลด์ของทีมถูกตั้งคำถามเรื่องความสม่ำเสมอนะครับวอร์ตันคือคำตอบที่ใช่ที่สุด เขาไม่ใช่แค่การซื้อเพื่ออนาคตนะจ๊ะแต่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะเข้ามาเติมเต็มเบอร์ 6 ให้สมบูรณ์แบบ วอร์ตันคือทรัพย์สินที่ร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกชั่วโมงนี้ก็คือผู้เล่นที่จะเป็นกระดูกสันหลังให้กับทีมได้ไปอีกนานถึง10 ปีเลยทีเดียวนะฮะ ซื้อโลดผู้นี้ครับผมสนับสนุนผมมักอยู่แต่อย่าซื้อให้บักสล็อตครับซื้อให้คุณซื้อคนอื่นซื้อให้บักสล็อตมันก็ใส่บ่เป็นดอกครับเสื้อผมนี่ครับอีหลีเอาตีนมาเหยียบหน้าผมโลดมันใส่บ่เป็น เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อเดิมนะครับเดฟคอปนะฮะ ฮอตดีลนะฮะชาร์ลอตเตอร์แบ็กขีดเส้นตายอนาคตหงแดงขยับใกล้ชิดลุ้นกระชากประกหลังท็อปฟอร์ม ที่ดอร์ทมุนด์นะครับวงการฟุตบอลเยอรมันลุกเป็นไฟหลังจบชัยชนะสุดสวยของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เหนืออูนิโอนเบอร์ลิน 3-0 สปอตไลท์ทุกดวงนะครับไม่ได้ฉายไปที่ 3 แต้มสำคัญเท่านั้นแต่กลับจ้องไปที่นิโก้ชาร์ลอตเตอร์แบ็กประกหลังจอมแกร่งที่เพิ่งระเบิดฟอร์มทำประตูพร้อมเก็บคลีนชีตตอกย้ำสถานะกองหลังที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปนาทีนี้ เดดไลน์ในใจระเบิดวาราที่ถิ่นเสือเหลือง หลังจบแมตช์ชาร์ลอตเตอร์แบ็กเปิดใจแบบตรงไปตรงมากับสกายสปอร์ตเยอรมนีถึงอนาคตที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม โดยยอมรับว่าเขามีกำหนดเวลาสำหรับการตัดสินใจครั้งสำคัญไว้เรียบร้อยแล้ว ผมมี deadline ส่วนตัวอยู่ในใจ ผมไม่บอกว่าเมื่อไหร่ แต่ชัดเจนว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนซัมเมอร์นี้แน่นอน คำสารภาพนี้ทำให้แฟนบอลเสือเหลืองนั่งไม่ติด แม้เจ้าตัวจะยอมรับว่ามีความสุขดีในถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์คแต่การตัดสินใจอ้างอิงจากสัญชาตญาณร่วมกับครอบครัวอาจนำไปสู่บทถัดไปในอาชีพการค้าแข้งของเขา ลิเวอร์พูลอินไซด์หงแดงเดินเครื่องหลังม่านท่ามกลางความไม่แน่นอนสื่อวงในอย่างเดฟคอปรายงานย้ำชัดว่าลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกไม่ได้แค่จับตาดูอยู่ห่างๆ แต่ได้เปิดฉากเจรจากับตัวแทนเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีรายนี้มาตั้งแต่เดือนตุลาคม การท็อปฟอร์มในช่วงที่ไบเยิร์นมิวนิกพลาดท่ายิ่งทำให้หงแดงพร้อมยกระดับความสนใจเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมในช่วงซัมเมอร์ นัยสำคัญมากกว่าแค่การย้ายทีมชาร์ลอตเตอร์แบ็กนะครับไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเอง แต่เขายังส่งสัญญาณเตือนถึงเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก ว่าดอร์ทมุนด์พร้อมเสียบแทนทุกเมื่อหากจ่าฝูงสะดุด เราไม่อยากให้แชมป์ตัดสินกันตั้งแต่เดือนมีนาคม เขากล่าวทิ้งท้ายอย่างสุดมั่นใจ จากมุมมองข้างสนาม สถานการณ์ของชาร์ลอตเตอร์แบ็กในตอนนี้คือนาทีทองนะฮะอย่างแท้จริง ฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบทั้งรุกและรับบวกกับเส้นตายที่เจ้าตัวขีดไว้เองทำให้ดอร์ทมุนด์ตกอยู่ในสภาวะกดดันอย่างหนัก หากไฟเขียวจากเยอรมันสว่างขึ้นเมื่อไหร่ เชื่อได้เลยนะครับว่าเครื่องจักรสีแดงแห่งแอนฟิลด์พร้อมพุ่งเข้าหาทันทีนะฮะ มักอยู่ครับ เอาให้ได้ครับชาร์ลอตเตอร์แบ็กครับฟันเดอร์เฟนนี่นะสองตัวนี่นะผมมักแห้งครับพี่น้องหน่วยการดี เก่งลูกกลางอากาศ เล่นเกมรับก็ดีเกมรุกก็ยอดเยี่ยมครับขึ้นบอลแดนหลังได้ สุดยอดเลยครับสองคนนี่แหละครับ ส่วนผู้อื่นเนี่ยผมยังบ่มักเท่าใดครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นสื่อจากลิเวอร์พูลเอ็กโค อานาลิสิตหายนะระดับพันล้านนะครับ เมื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกำลังหลุดมือ และเดิมพันมหาศาลของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ เดิมพัน 450 ล้านที่กำลังสั่นคลอน เมื่อแอนฟิลด์เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ หาดไร้เงายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่ลิเวอร์พูลนะครับจากตัวเต็งสู่ผู้ไล่ล่า และตอนนี้กำลังจะกลายเป็นวิกฤต นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่แอนฟิลด์หลังการพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธ 3-2 กระชากหน้ากากของอาร์เนอ สล็อตให้เห็นรอยร้าวที่อาจส่งผลกระทบต่อรากฐานของสโมสร กราฟดิ่งเหว 5 นัดที่เปลี่ยนทุกอย่าง จากที่เคยนำแมนยูและเชลซีอยู่ 3 แต้มเมื่อสิ้นปี 2005 แต่การเริ่มต้นปี 2006 กลับเป็นฝันร้ายที่ตื่นไม่ฟื้น เก็บได้เพียง 4 แต้มจาก 15 แต้มเต็ม จากที่เคยกุมชะตาตัวเองตอนนี้ลิเวอร์พูลทำได้เพียงภาวนาให้คู่แข่งพลาดท่า หายนะทางการเงินบทเรียน 38 ล้านปอนด์ที่ยังตามหลอน ตัวเลขในบัญชีไม่เคยโกหกนะครับ พอก๊อตย้ำชัดว่าการพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจ บทเรียนปี 2023 ถึง 2024 รายได้จากสื่อหายวับไปกับตาทันที 38 ล้านปอนด์ส่งผลให้สโมสรขาดทุนก่อนหักภาษีสูงถึง 57 ล้านปอนด์ ท่อน้ำเลี้ยงปัจจุบัน เงินรางวัล 82 ล้านปอนด์จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้คือปัจจัยหลักที่ประคองทีมไว้ นัดชี้ชะตา เกมกับคาราบักวันพุธนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือการการันตีรายได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในรอบเพย์ออฟ การลงทุนระดับสถิติโลกที่รอวันทวงถามความคุ้มค่า ฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลทุ่มงบแบบบ้าเลือดถึง 450 ล้านปอนด์เพื่อสร้างทีมแห่งอนาคต ฟลอเรนเวียต 116 ล้านปอนด์ อเล็กซานเดอร์อิซัก 125 ล้านปอนด์ ฮูโกเอเกติเก้ 79 ล้านปอนด์ และมิลอสเคอร์เกส 40 ล้านปอนด์ งบประมาณมหาศาลนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแชมป์ไม่ใช่การมาดิ้นรนลุ้นท็อปโฟร์แบบลากเลือด หากพลาดเป้าหมายสำคัญ ริชาร์ดฮิลและอาร์เนอร์สล็อตจะต้องเผชิญกับคำถามที่ตอบยากที่สุดจากบอร์ดบริหาร FSG บทสรุปบัญชีสีเขียวหรือคราบเลือดทางการเงินลิเวอร์พูลกำลังเดินบนเส้นด้ายที่ขึงตึงระหว่างความสำเร็จที่แลกด้วยเงินตรากับความล้มเหลวที่ประเมินค่าไม่ได้ ผลงานในสนามอีกไม่กี่นัดข้างหน้าจะเป็นตัวตัดสินว่าโปรเจกต์ 450 ล้านปอนด์นี้จะเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะ หรือหลุมศพการทำงานครั้งใหญ่ที่สุดของสโมสรนะฮะ มึงสิยากนะมึงกับปลดอาร์เนอร์สล็อตกันแล้วตัวเอาคนซื้อคนใหม่มาเขาก็สิพาไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นตัว มึงกล้าปลดอยู่ละบอร์ดบริหารแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่เห็นอันแนวอันแสงสว่างเลยเล้งเหล่นคือเก่าอยู่ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของ The Mirror อาร์เนอร์สล็อตหลุดปากนะครับสัญญาลับ FSG ท่ามกลางวิกฤตหงแดงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสั่นคลอน สล็อตเปิดหน้าแรกแฉสัญญาใจ FSG ท่ามกลางวิกฤตหงแดงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่อหลุดเมื่อ ที่เมอร์ซีไซด์นะครับสถานการณ์ในถิ่นแอนฟิลด์กำลังลุกเป็นไฟลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตเผชิญพายุวิกฤตฟอร์มดิ่งเหวหลังสถิติสุดบอบช้ำชนะเพียง 5 จาก 18 เกมหลังสุดล่าสุดบุกไปพ่ายบอร์นมัธนาทีบาป 95 ส่งผลให้เสียงขับไล่สล็อตเอาท์ดังกระหึ่มแต่กุนซือชาวดัตช์กลับทิ้งระเบิดลูกใหญ่ว่าเขายังมีเกราะคุ้มกันจากบอร์ดบริหาร ความอดทนหรือสัญญาใจสล็อตเผยท่าทีบอร์ด FSG แม้ผลงานในสนามจะน่าผิดหวังนะครับแต่สล็อตให้สัมภาษณ์ผ่าน TNT Sport นะครับด้วยท่าทีที่มั่นใจว่าตำแหน่งของเขายังปลอดภัยโดยบอกเป็นในว่า FSG เข้าใจถึงช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่ยากลำบาก เราทุกคนรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่บางครั้งความอดทนคืออาวุธเดียวที่เรามีในตอนนี้คำพูดนี้ถูกวิเคราะห์ว่า FSG อาจยอมรับสภาพที่ทีมขาดแคลนทรัพยากรทั้งปัญหาตัวหลักบาดเจ็บและการได้ตัวรุกริมเส้นที่ไว้ใจได้ทำให้เก้าอี้ของสล็อตยังไม่สั่นคลอนในสายตาเจ้าของทีม ตลาดมกราคมที่ไร้เงาปริศนาการเสริมทัพที่หายไปในขณะที่คู่แข่งขยับตัวแต่หงแดงกลับนิ่งสนิทในตลาดหน้าหนาว เมินดีลใหญ่ปล่อยผ่านทั้งองตวนเซมิโยและมาร์เกฮีให้คู่แข่งร่วมลีกวิกฤตแนวรับขั้นสุดล่าสุดโจโกเมสเด้งเพิ่มทิ้งให้เวอร์จิล ฟานไดค์เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพคนเดียวที่เหลืออยู่สำหรับเกมยุโรปหลังโคนาเต้ยังอยู่ระหว่างรกิจจากความสูญเสียคุณพ่อของเขา จำใจไม่ใช่แท็กติกหลังพิงฝาที่แอนฟิลด์สล็อตยอมรับแบบหมดเปลือกนะครับว่าการจัดทัพทุกวันนี้คือความจำยอมหลังต้องกำศึกหนัก3นัดต่อสัปดาห์จนต้องเห็นภาพเอนโดและโซบอสไลลงไปอุดตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยนี่ไม่ใช่ข้ออ้างแต่นี่คือโลกแห่งความจริงที่เราต้องแบกรับสล็อตกล่าวทิ้งท้าย มุมมองจากสกายสปอร์ตลิเวอร์พูลกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่เปราะบางที่สุดความอดทนของ FSG กลายเป็นดาบสองคมหากการลุ้นท็อปโฟร์หลุดลอยไปความเสียหายทางด้านการเงินจะมหาศาลเกินกว่าที่ความอดทนจะเยียวยาได้ถึงเวลาที่บอร์ดจะต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะลงทุนหรือจะรอให้ปาฏิหาริย์มาช่วยสล็อตกู้ซากฤดูกาลนี้ เราไปท้ายกันที่สื่ออย่าง liverpool.com นะครับ วิเคราะห์เจาะลึกงบ 450 ล้านปอนด์ที่ศูนย์เปล่าเมื่อสล็อต สอบตกวิชาพรีเมียร์ลีกและความล้มเหลวจากดีล 65 ล้านปอนด์ พรีเมียร์ลีกนะครับไม่ใช่สนามเด็กเล่นแม้ลิเวอร์พูลจะทุ่มงบมหาศาลกว่า 450 ล้านปอนด์ในยุคของอาร์เนอ สล็อตแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นความไร้เสถียรภาพที่แฟนบอลเริ่มหมดความอดทนและนี่คือ 4 ประเด็นร้อนที่หงแดงต้องเผชิญหน้ากับความจริง 1. อาการเมาหมัดและข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นภาพของโดมินิก สวอสไลยืนเหงา หน้ามองฟ้าด้วยความท้อแท้คือบทสรุปของเกมล่าสุดได้ดีที่สุดการเสียแต้มในช่วงท้ายเกมเป็นครั้งที่ 5 ของฤดูกาล โดยเฉพาะการเสียท่าให้กับลูกทุ่มไกลของปอนมัดสะท้อนถึงความเปราะบางทางสมาธิ สล็อตอ้างว่าลูกทีมล้าจากเกมยุโรปแต่นั่นดูเป็นเพียงกำแพงบังหน้าเพราะความผิดพลาดส่วนบุคคลแนวรับและจังหวะกึ่งกันเองของอลิซงและโกเมส คือหลักฐานชัดเจนว่าระบบการป้องกันของสล็อตกำลังมีรอยร้าว 2. ปริศนาสล็อตดึงศักยภาพนักเตะได้จริงหรือ ในเวทียุโรปลิเวอร์พูลอาจจะดูเหมือนเทพบุตรแต่ในลีกพวกเขากลับเล่นเหมือนคนแปลกหน้าคำถามสำคัญคือทำไมสตาร์ดังระดับโลกถึงฟอร์มหลุดพร้อมกันฟลอเรนเวียตตัวรุกระดับพระกาฬที่กลายเป็นคนล่องหนคอดี้กัปโปจากปีกตัวอันตรายกลายเป็นผู้เล่นที่เดาทางง่ายที่สุดในลีก โมเมนต์ซาร่าสัญลักษณ์ของทีมที่แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกม 3. ลุยดิอาร์ตรอยโวราคา 65 ล้าน การปล่อยลุยดิอาร์ตไปซบตักไบเยิร์นมิวนิกคือบทเรียนราคาแพงของบอร์ดบริหารนะครับในแง่บัญชี 65 ล้านปอนด์อาจดูคุ้มค่าแต่ในแง่ของแท็กติกนี่คือหายนะลิเวอร์พูลขายตัวกินตัว ที่ดีที่สุดออกจากทีมโดยไม่มีแผนสำรองที่ใช้งานได้จริงการผลักภาระให้เด็กอายุ 17 ปีอย่างลิโอ เอ็นกุมาฮาแบกรับความกดดันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ 4. คุ้มกำลังลวงตาหนาแต่เปลือก แต่บางในเนื้อใน เงิน 410 ล้านปอนด์นะครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยหากทีมยังขาดกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งหากสล็อตต้องการอยู่รอดเขาต้องมีบิ๊กดีลอย่างน้อยอีกถึง 3 ตำแหน่ง 1. เซนเตอร์แบ็กระดับเกรด A ที่นิ่งกว่าเดิม 2. มิดฟิลด์ตัวรับหรือเบอร์ 6 ที่เป็นตัวจริงไม่ใช่แค่ตัวสำรองที่รอเสียบเอนโด 3. ตัวรุกริมเส้นที่มีความเร็วจัดจ้านและกล้าดวล1ต่อ1บทสรุปจากห้องข่าวหากตลาดนักเตะรอบหน้าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถอุดรอยรั่วเหล่านี้ได้รัชสมัยของอาร์เนอร์สล็อตอาจจะจบลงเร็วกว่าที่คิดความล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกอาจจะกลายเป็นตราบาปที่บดบังความสำเร็จในยุโรปจนหมดสิ้นนะฮะโอ้โห กูเลยเมื่อยมึงสิให้มันถลุงไปอีกจักบาทเดียวนี่450 ล้านมันบ่พอสันติยุคเจเกนคอปบ่ได้หยังเลยฮามึงเอ่ยมายุคนี้ฤดูกาลเดียวใส่ไป450แล้วยังสิให้มันซื้ออีกซะบ่กูบอกให้มึงปลดนั่นปลดแล้วไปเอาอลอนโซมาเขาหูวิธีการใส่เวียดปิ่มปงระบบเขาดีกว่าเสื้อคุณนี่นะบอร์ดบริหาร ก็ได้แต่ว่าละพี่น้องเอ้ย ก็ออกมาระบายนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 มกราคมนะครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วก็พบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ